สีทองให้ถูกรางวัลหนึ่งมาแล้ว สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของ งูสีทองมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะก่อนอื่นต้องเล่าไปถึงนะครับคลิปที่ผ่านมาในงวดที่ผ่านมานะฮะที่ผมได้นำเสนอคลิปเกี่ยวกับนะฮะที่จังหวัดมหาสารคามนะฮะที่มีนะครับอ่าพี่นะครับท่านหนึ่งนะฮะที่ท่านได้จับปลาช่อนนะฮะแล้วมานะครับที่บ้านเพื่อจะทำอาหารแต่มีเพื่อนบ้านตามนะฮะแล้วมีผู้นะครับไปดูข่าวจากข่าวนี้นะฮะแล้วก็ได้โชคเป็นรางวัลที่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของนะครับเรื่องราวของงูสีทองกันบ้างนะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีนะครับ ชาวบ้านนะครับแจ้งนะครับกู้ภัยว่ามีงูเผือกนะฮะแล้วก็กู้ภัยนะครับก็ได้เดินทางไปที่นั่นนะครับแล้วก็นะครับไปจับงูเผือกตัวนี้ไว้นะฮะบ้านเลขที่นะครับต้องขออภัยนะฮะท่านผู้ชมที่ไม่ได้ใส่ข้อมูลลงไปนะครับก็นะครับดูตามเสียงเอานะฮะบ้านเลขที่เจ็ดสิบห้านะครับหมู่สามนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูเรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องราวของเลขมงคลกันบ้างนะครับสำหรับเลขมงคลนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าทำสถิติมาดีตั้งแต่ต้นปีนะครับมาบ่อยๆมากๆเลยนะครับสำหรับเลขมงคลนะครับก็ต้องขอนะครับอ่า ทรงพระเจริญนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับท่านจะครบนะครับเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ดพรรษานะครับลำดับนะครับตามปัจจุบันก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสองแปดแล้วก็เก้าห้านะครับ ในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะฮะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูเรื่องราวนะครับของ หลวงพ่อนะครับวิริยังนะครับอายุหนึ่งร้อยปีกันบ้างนะฮะท่านนะครับ นี่นะครับเรื่องราวนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับและน่าจับตาอีกนะครับเรื่องราวหนึ่งนะฮะ หน้าไข่ทั้งปียังไม่มานะฮะก็มีการนะครับจับเรื่องราวนี้นะครับมาเป็นตัวเลขนะฮะก็จะมีในส่วนของศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สี่นะครับศูนย์ศูนย์นะครับหลวงพ่อวิระยงนะครับก็คืออายุหนึ่งร้อยปีคิดมาจากหนึ่งร้อยปีนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับมาดูเรื่องราวของเลขรถมงคลกันบ้างนะฮะสำหรับเลขรถมงคลนะครับก็เป็นนะครับการ นี่นะครับพระราชทานนะครับ เคลื่อนนะครับหลวงพ่อวิริยงนะครับที่ท่านได้ นะครับ ตามที่นะครับข่าวแจ้งนะครับก็คือนะครับตามนี้นะครับของโรงพยาบาลสี่ ลินราวาสนะครับเขตป้องปราบศัตรูพ่ายนะครับก็คือหมายเลขรถก็คือศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็นะครับอ่าสามนั่นเองนะครับท่านผู้ชมต่อมามาดูเรื่องราวของนะครับเป็นนะครับตามที่บอกเลยนะครับก็คือเป็น ยังไปเกี่ยวข้องนะครับของหลวงพ่อวิระยงนะครับก็คือเลขหนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็เก้าสามแล้วก็ รถนะครับของนะครับการเคลื่อนนะฮะแล้วก็มีรอยลอนะครับสามหนึ่งหกนะฮะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ อย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ